เรื่องย่อละคร ดงพญาเย็น EP ที่ 46 47 48 และ 49 ในตอนอวสานออกอากาศในวันจันทร์ที่ 26 เมษายน ถึงวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน หลังจากที่เจ้าก้อนคำถูกเจ้าสร้อยสุดาและป้าทองจับตัวไว้ ซึ่งขณะนั้นเจ้าการร้องได้ถูกบ่วงบาศของนักสาล็อกตัวไว้เช่นเดียวกัน เพชรจึงให้นายฮอยเพิกนำหัตถ์นางยักษ์สันธมาลา ถอดในตาพญายมออกจากดวงตาของเจ้าการร้อง ซึ่งทั้งเพชร คุณจันทร์และเข้มก็ช่วยล็อกตัวของเจ้าการร้องไว้ด้วย ขณะที่นายฮอยเพิกท่องพระคาถาใช้หัตถ์นางยักษ์สันธมาลา เพื่อถอดในตาพญายมออกมาอยู่นั้น แม่มดสุวรรณก็เข้ามาขัดขวางเอาไว้ซะก่อน และใช้เวทมนต์ขัดขวางนายฮอยเพิกจนทุกคนนั้นแตกกระเจิง เจ้าสร้อยสุดาจึงเข้ามาขวางแม่มดสุวรรณเอาไว้ทำให้เจ้าการร้องใช้จังหวะนั้นวิ่งหนีทุกคนไป แต่เพชรก็ใช้วชิรวุธหยุดเจ้าการร้องเอาไว้ เจ้าการร้องจึงใช้ในตาพญายมปล่อยพลังใส่เพชรจนนายฮอยเพิกที่วิ่งตามมานำหัตถ์นางยักษ์สันธมาลาและพลังของเจ้าการร้องเอาไว้ และนาสาก็ใช้บ่วงบาศเคลื่องไปมัดคอของเจ้าการร้อง จนทำให้ทั้งสามคนนั้นใช้พลังเพื่อต่อต้านกันแบบไม่มีใครยอมใคร ส่วนวายุพัดหลังจากที่โดนกงจักรนารายณ์ของเข้มตัดจนตัวของเขาขาดครึ่ง ทุกคนก็คิดว่าวายุพัดนั้นตายแล้ว แต่พอพระพายหรือลมพัดมาใส่วายุพัดวายุพัดก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และค่อยๆต่อตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม วายุพัดตามมาช่วยเจ้าการร้อง และเข้าต่อสู้กับนาสา จนสุดท้ายเขาก็ถูกจัดการซ้ำอีกรอบ ส่วนโมกและพระเท่าทูลก็หนีรอดจากมนต์ดำของแม่มดสุวรรณมาได้ เขาทั้งคู่วิ่งตามมาสมทบและจับตัวของเจ้าก้อนคำเอาไว้ เพื่อให้ป้าทองตามไปช่วยทุกๆคน เมื่อทุกคนร่วมมือกัน จนทำให้เจ้าการร้องกำลังจะถูกนายฮอยเพอร์ถอดในตาพญายมอีกครั้ง แต่แม่มดสุวรรณก็ตามมาช่วยไว้อีกรอบจนได้ ในครั้งนี้แม่มดสุวรรณอัญเชิญร่างเดิมของตัวเองที่เป็นพญางูยักษ์และพ่นพิษใส่ทุกคน จนทำให้กลุ่มของเพชรที่จับตัวเจ้าการร้องอยู่นั้นแตกกระจัดกระจายไป ส่วนลูกน้องของโมก็ถูกพิษของแม่มดสุวรรณจนร่างของพวกเขาเหลือเพียงแค่โครงกระดูกเท่านั้น เมื่อเจ้าการร้องเห็นแม่มดสุวรรณกำลังเป็นต่อ เขาจึงบอกกับทุกคนว่าไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ พวกเจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอก ซึ่งขณะนั้นเอง ฝูงโป่งข้างเหล่าผีพาย และมัทนาและพรรคพวกจากเผ่าพนารมก็เข้ามาร่วมช่วยเพชรต่อสู้ ครั้งนี้ทั้งเจ้าการร้องและแม่มดสุวรรณต้องพบเจอกับศึกหนักเมื่อแม่มดสุวรรณกับเจ้าการร้องเห็นทุกคนร่วมมือกัน พวกเขาจึงเริ่มหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเกรงว่าอาจจะพ่ายแพ้ เพชรบอกกับแม่มดสุวรรณไปว่านี่เป็นวันตายของเธอนางแม่มดชั่ว หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันเพื่อต่อสู้กับเจ้าการร้อง และแม่มดสุวรรณจนสุดท้ายเจ้าการร้องก็ถูกสังหารจนตาย ส่วนแม่มดสุวรรณก็สูญสิ้นวิชาอาคมที่เคยมีอยู่ และถูกเนรเทศออกไปอยู่นอกเมือง พร้อมกับเจ้าก้อนคำไม่ว่าพวกเธอทั้งสองจะไปที่ไหนของเมืองขวางธบุรี ก็เจอเหล่าชาวบ้านเคลี้ยงปาข้าวของใส่ หลังจากทุกอย่างสงบลง เจ้าสร้อยสุดา ก็รักษาอาการบาดเจ็บของปลัดเจิดให้กลับคืนมาปกติ และใช้มนต์ชุบชีวิตเพื่อปลุกเจ้าแก้วนาคา และเจ้าดวงแก้ว เพื่อกลับมาปกครองเมืองขวางธบุรี ส่วนปลัดเจิดนั้นก็ได้มาอยู่เคียงคู่กับเจ้าสีดารา และเจ้าสร้อยสุดา ก็ใช้ชีวิตเป็นคู่รักกับเข้มเฉกเช่นมนุษย์ธรรมดาเพียงเท่านั้น ส่วนจันกับเพชรก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองมนุษย์อย่างมีความสุข แล้วเรื่องราว ดงพญาเย็นก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชม ดงพญาเย็น EP ที่ 46 47 48 และ 49 ออกอากาศในวันจันทร์ที่ 26 เมษายน ถึงวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน เวลา 1 ทุ่มตรง ทางช่องวัน 31